เคยสงสัยไหมว่า ทำไมผลิตภัณฑ์ของ Pantai Norasingh จึงคงความอร่อยและอยู่คู่ครัวไทยมาอย่างยาวนาน นั่นคงเป็นเพราะส่วนผสมสำคัญที่เราใส่ไว้ในทุกผลิตภัณฑ์ตรา Pantai Norasingh ของเรา ส่วนผสมที่หนึ่ง เวลา ถึงวันนี้นับเป็นเวลากว่าครึ่งศตวรรษจากปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้า ที่คุณพ่อสมศักดิ์และคุณแม่สุรี วัฒนาพร ผู้ซึ่งมีวิสัยทัศน์กว้างไกล ท่านทั้งสองเล็งเห็นแล้วว่า พื้นที่จังหวัดสมุทรสาครนั้นมีแหล่งประมงขนาดใหญ่ และเป็นเส้นทางคมนาคมที่สำคัญ อาชีพที่เหมาะสำหรับภูมิศาสตร์แบบนี้คือการค้าขาย จึงได้เริ่มต้นผลิตข้าวเกรียบหลากหลายรสชาติ เพื่อนำไปขายให้กับชาวเรือที่สัญจรแล่นผ่านไปมาระหว่างมหาชัย ท่าฉลอม จากทางเรือสู่การเร่ขายข้าวเกรียบตามโบกี้รถไฟ จนถึงการขยับขยายกิจการมาค้าขายถึงกรุงเทพมหานคร ซึ่งในสมัยนั้นนับว่าเป็นการเดินทางที่ยากลำบากสำหรับคู่สามีภรรยาที่ค้าขายโดยใช้รถเข็นจากสะพานพุทธไปจนถึงท้องสนามหลวง แต่ทั้งคู่ก็ไม่เคยท้อถอย ลูกค้าที่ได้ชิมรสข้าวเกรียบต่างติดใจในรสชาติ จนต้องเอ่ยปากถามหาเครื่องเคียงที่จะมากินคู่กับข้าวเกรียบ คุณแม่สุรีจึงริเริ่มผลิตน้ำพริกเผาเพื่อทานคู่กันนับตั้งแต่นั้นมา โดยใช้สูตรน้ำพริกเผาจากบรรพบุรุษมาปรุงอย่างสุดฝีมือ จนมีผู้คนซื้อหามามากมาย ได้รับความนิยมเป็นอย่างยิ่ง ความอร่อยถูกปากของผู้คนในสมัยนั้นทำให้น้ำพริกเผากลายเป็นที่ชื่นชอบ ถึงขนาดคนที่ไปเมืองนอกต้องหิ้วใส่กระป๋องนมขึ้นเครื่องไปด้วย สำหรับในยุคนั้นซึ่งไม่มีสื่อโฆษณามากมาย และมีโทรทัศน์เพียงไม่กี่ช่อง การเป็นที่รู้จักก็มาจากความอร่อยของสินค้า เมื่อผู้คนได้ลิ้มลองแล้วก็อดไม่ได้ที่จะบอกต่อ จนเป็นน้ำพริกเผาขายดีอันดับหนึ่งณเวลานั้น ส่วนผสมที่สอง ความซื่อสัตย์ ปรัชญาการค้าขายและดำรงชีวิตของเราคือความซื่อสัตย์ ซึ่งคุณพ่อสมศักดิ์ได้ปลูกฝังไว้กับลูกหลาน และนั่นจึงเป็นที่มาในการอัญเชิญมงคลนาม Pantai Norasingh วีรบุรุษแห่งความซื่อสัตย์ ซึ่งเป็นที่เคารพของชาวสมุทรสาครมาจดทะเบียนเป็นเครื่องหมายการค้า และความซื่อสัตย์ในการผลิตการปรุงที่ลูกค้าของเราต่างสัมผัสได้ ก็ส่งผลให้เราก้าวไปอีกขั้น ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด โรงงานแห่งแรกก็ได้ก่อสร้างขึ้นที่ถนนเอกชัย ตำบลมหาชัย ในจังหวัดสมุทรสาคร เพื่อผลิตผลิตภัณฑ์น้ำพริกเผาและน้ำจิ้มที่หลากหลายให้พี่น้องชาวไทย ส่วนผสมที่สาม คุณภาพที่เหนือกว่า จากโรงงานขนาดเล็กก็เติบโตไปอีกขั้นกับการก่อสร้างโรงงานที่มีขนาดใหญ่และทันสมัยกว่าเดิม เพื่อพัฒนาและวิจัยรวมทั้งผลิตอาหารไทยส่งออกไปยังต่างประเทศ โดยเน้นผลิตสินค้าประเภทน้ำพริก เช่น น้ำพริกตาแดง น้ำพริกนรก น้ำพริกสวรรค์ น้ำพริกปลาย่าง น้ำพริกปลาร้า น้ำพริกลืมอิ่ม น้ำจิ้มไก่ เป็นต้น ด้วยตำแหน่งที่ตั้งโรงงานใกล้แหล่งประมงขนาดใหญ่ของประเทศ ทำให้ได้เปรียบในการคัดสรรวัตถุดิบสดใหม่เข้าสู่กระบวนการผลิต เพราะเราได้สืบทอดปรัชญาแห่งความซื่อสัตย์มาตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน เราจึงคัดสรรพันธุ์พืชปลอดสารพิษที่คงคุณค่าจากแหล่งเกษตรที่มีมาตรฐานและคงคุณภาพสูง เนื้อสัตว์ทะเลที่สดใหม่จากแหล่งประมงของไทยมาเป็นหัวใจสำคัญของการสร้างสรรค์รสชาติเพื่อให้ได้ส่วนผสมที่ดีที่สุดแห่งความอร่อย พร้อมเทคโนโลยีด้านเครื่องมือและเครื่องจักรที่ทันสมัยมาใช้ในการผลิตโดยมีผู้เชี่ยวชาญคอยตรวจสอบคุณภาพ รสชาติ กลิ่น สี อย่างสม่ำเสมอ เพื่อให้คงรสชาติอันดั้งเดิมของพันท้ายนรสิงห์ที่ทุกคนคุ้นเคยมาตั้งแต่ในอดีต ไม่เพียงกระบวนการผลิตและการปรุงรสชาติที่สมบูรณ์แบบ การบรรจุของเรายังใช้เทคโนโลยีที่ทันสมัยที่สุด ด้วยเครื่องจักรที่มีประสิทธิภาพในการบรรจุขวด การปิดฝา หล่อเย็น เป่าแห้ง ไปจนถึงติดฉลาก สวมฟิล์ม และบรรจุกล่อง พร้อมส่งมอบความอร่อยไปยังผู้บริโภค พร้อมการตรวจสอบคุณภาพ รสชาติ กลิ่น สี อีกครั้ง เพื่อให้ผลิตภัณฑ์ทุกชนิดของพันท้ายนรสิงห์ผ่านกรรมวิธีที่สะอาด ถูกต้องตามหลักโภชนาการ และมาตรฐานสากล จนได้รับเครื่องหมายรับรองที่คุณไว้ใจได้ เช่น ไอ เอส โอ เก้าพันหนึ่ง สองพันแปด จี เอ็ม พี เอช เอ ซี ซี พี รวมทั้งเครื่องหมายฮาลาล ซึ่งเป็นเครื่องหมายรับรองในศาสนาอิสลามอีกด้วย ส่วนผสมที่สี่ การพัฒนาอย่างไม่หยุดยั้ง ปัจจุบัน บริษัทอุตสาหกรรมพันท้ายนรสิงห์สินค้าพื้นเมืองจำกัด ได้ผลิตสินค้าออกสู่ตลาดทั้งไทยและต่างประเทศ เป็นจำนวนมากกว่า หนึ่งร้อย ชนิด ได้แก่ กลุ่มน้ำพริกเผา เช่น น้ำพริกเผา น้ำพริกเผาต้มยำ มันกุ้งเสวย มันปูเสวย กลุ่มน้ำจิ้ม เช่น น้ำจิ้มไก่ น้ำจิ้มบ๊วยเจี่ย น้ำจิ้มสุกี้ กลุ่มซอสปรุงรส เช่น ซีอิ๊วขาว ซีอิ๊วขาวเห็ดหอม เต้าเจี้ยว และในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบเก้า สินค้าพันท้ายได้ถูกส่งออกไปยังประเทศออสเตรเลียที่มีคนไทยไปอาศัยอยู่มากมาย ขยายสู่ฝรั่งเศส อังกฤษ สหรัฐอเมริกา และในปัจจุบันหลายสิบประเทศในทุกทวีปทั่วโลกต่างให้การยอมรับในสินค้าของพันท้ายนรสิงห์จากการเผยแพร่ของคนไทยที่ได้ไปเยือนต่างแดน เช่น แคนาดา เนเธอร์แลนด์ เยอรมัน เบลเยียม สวีเดน ออสเตรเลีย นิวซีแลนด์ จีน ฮ่องกง ไต้หวัน ญี่ปุ่น เกาหลี ฟิลิปปินส์ บรูไน และอื่นๆ สำหรับผลิตภัณฑ์ที่ส่งออกได้แก่ กลุ่มน้ำพริก เช่น น้ำพริกเผา น้ำพริกเผาต้มยำ มันกุ้งเสวย มันปูเสวย เครื่องแกง กลุ่มน้ำจิ้ม เช่น น้ำจิ้มไก่ น้ำจิ้มสุกี้ น้ำจิ้มปอเปี๊ยะ ซอสพริก กลุ่มซอสปรุงรส เช่น ซีอิ๊วขาว ซีอิ๊วขาวเห็ดหอม ซอสหอยนางรม เต้าเจี้ยว น้ำปลา กลุ่มสินค้าเบ็ดเตล็ด เช่น กะทิ หน่อไม้ เส้นก๋วยเตี๋ยว และผงชาไทย ด้วยความอร่อยอันเป็นเอกลักษณ์ของพันท้ายนรสิงห์ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของภัตตาคารไทยในต่างประเทศ จึงเลือกใช้ผลิตภัณฑ์ตราพันท้ายนรสิงห์ โดยเฉพาะน้ำพริกเผา ซึ่งใช้เป็นส่วนผสมของต้มยำ และด้วยรสชาติที่ถูกปากชาวต่างชาติ น้ำจิ้มสุกี้ และน้ำจิ้มไก่พันท้าย ได้รับความนิยมในทวีปยุโรปเป็นอย่างมาก เนื่องจากชาวต่างชาตินิยมใช้ทาบาร์บีคิวก่อนย่างรับประทาน ส่วนผสมที่ห้า ความสำเร็จ ปัจจุบัน บริษัทอุตสาหกรรมพันท้ายนรสิงห์สินค้าพื้นเมืองจำกัด เจ้าของผลิตภัณฑ์ พันท้ายนรสิงห์ได้รับการยอมรับจากทั้งในและต่างประเทศ พร้อมรางวัลการันตีผลงานมาแล้วมากมาย นับตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสามสิบสอง ผลิตภัณฑ์ดีเด่นสำเภาทองธุรกิจยอดเยี่ยม ประเภทอาหารสำเร็จรูป ปี สองพันห้าร้อยสามสิบสาม รางวัล Prime Minister Award Export ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด รางวัล Best Product Award ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด ได้รับรางวัลผู้ส่งออกสินค้าและบริการดีเด่นถึง สอง รางวัลซ้อน คือประเภทผู้ส่งออกสินค้าไทยที่ใช้ตราสินค้าของตนเอง และประเภทผู้ส่งออกสินค้าไทยดีเด่น และในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ได้รับรางวัลผู้ส่งออกสินค้าและบริการดีเด่น ประเภทผู้ส่งออกสินค้าไทยที่ใช้ตราสินค้าของตนเอง และทั้งหมดนี้คือที่มาแห่งความเป็นหนึ่งของพันท้ายนรสิงห์ซึ่งทำให้เราเติบโตและก้าวไปข้างหน้า และเป็นส่วนผสมที่เราจะยึดมั่นไว้ในทุกผลิตภัณฑ์ของเราตลอดไป